เวฟ 110i ฟิตเครื่องใหม่ 2,500 ถึง 3,000 ได้อะไรบ้าง <laughs> ประกอบชุดสีส่งงาน <laughs> ก่อนที่เราจะประกอบเรามาดูก่อนว่า แหวนเรียงกันแบบไหน คราวนี้เราก็เตรียมของมาเสร็จหมดแล้วนะครับมาดูกัน ชุดที่ว่า 2,500 ถึง 3,000 ได้อะไรบ้าง อันนี้เบิกแท้หมดเลยนะครับ อย่างแรกเริ่มเลย ซีลวาล์วแท้แต่เป็นของมีโอนะครับ1คู่ ปะกินฝาใช้ของเดิมได้วาล์ว2ตัว วาล์วไอดีเสีย กิบล็อก 2 สลักลูกสูบ ลูกแหวนแท้ ปะกินเสื้อปะกินจานไฟ กระบอกดันโซ่ยางกลิ้งยางกด ไส้กรองอากาศ หัวเทียนแล้วก็มีซุปเปอร์ลีนอันนี้คือซุปเปอร์ลีนกระบอกดันโซ่ เพราะว่าพอเปลี่ยนกระบอกดันโซ่ใหม่ผมจะ ใช้แทนเป็นยางเนาะ แล้วก็โซ่ราวลิ้น อีก1เส้นนะครับเบิกแท้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมค่าแรงค่าน้ำยาล้างโครงล้างเครื่องนะครับ นี่เสื้อคว้าน เป็นไซส์50เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเรียงแหวนตอนประกอบกันโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกัน ทีนี้ก่อนที่เราจะประกอบ <laughs> เรามาดูก่อนว่า แหวนเรียงกันแบบไหน อันนี้หลักการไม่รู้ตามหลักบูแล้วกัน ที่ผมไล่รถแข่งผมก็เรียงอยู่แบบนี้ ขีดไว้แล้วนะครับ ก็หมายถึงตัวล่างนะครับแหวนน้ำมันตัวล่างล่างสุดเลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งไอเสียนะแล้วทีนี้แหวนน้ำมันตัวที่2อยู่ฝั่งไอดีฝั่งนี้ แล้วแหวนตัวกลางเห็นไหมอยู่นี้ แหวนตัวบนสุดแหวนอัดอยู่นี่ ก็จะอยู่เนี่ย1 2 3 4ประมาณนี้นะครับแหวนที่ผมเรียงแต่ว่าตามหลักการก็ อาจจะไม่ใช่ <laughs> แต่ผมแบบนี้ก็เห็นว่ามันใช้ดีก็เลยเรียงแบบนี้รถแข่งรถเดิมก็ ใช้แบบนี้อยู่ทีนี้เรามาประกอบไปพร้อมๆกัน <laughs> นี่ก็ปะกิน เสื้อ แท้แต่ปะกินฝามันยังใช้ได้ก็เลย ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ นี่โซ่ราวลิ้นเส้นใหม่แล้วนี่เส้นเก่านะครับ แล้วก็ยางกลิ้ง ยางกด ยางกด เช็คเช็คเช็คสารน้ำมันให้ลื่นๆหน่อย <laughs> สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับคือกิฟล็อกสลักข้างนี้ข้างนู้นใส่ไว้แล้ว แล้วก็ปากกิฟล็อกอย่าให้มันตรงกับไอ้ที่เป็นหลุมอยู่ พอเราเรียงแหวนเสร็จก็อย่าลืมนะครับน้ำมันหล่อลื่น
เอาลงก่อนค่ะ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด <laughs> พอเราเรียงแหวนเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อเข้าไปโยกซ้ายโยกขวา
เดี๋ยวเราก็หนุนต๊อกเบา น้องเดี๋ยวไปก่อนนะกันนะ
ครับ
ก่อนที่น้องก่อนโตไปหน้าห้าตั้มนะมีเบอร์โตได้ใช่ไหม ไม่ต้องโต
โอเคทีนี้ก็ยางกลิ้ง ยางกลิ้งก็เบิกแท้นะครับ พวก110อะไรมันราคาไม่ค่อยแรงนะครับ ฉะนั้นเบิกแท้จบดีแล้วก็ใส่ยางกลิ้งเรียบร้อยครับ ไหลแล้ว <laughs> มันเครื่อง นี่ปากกินเดิมมันยังใช้ได้อยู่แล้วก็ทากาวแล้วก็ใส่ ส่วนตัวกาวนะครับ ก็ใช้ทาบางๆแล้วก็ลูบขอบปลอกขอบอะไรไว้ด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเรา ขันน็อตเข้าไปเดี๋ยวมันจะปลิ้น <laughs> มันจะปลิ้นออกถ้าทาเยอะเกินไป อันนี้ฝาสูบ เปลี่ยนวาล์วใหม่ซีลใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวไล่เช็คน็อตอีกทีนึง อย่าลืมนะครับบูทเสา4ตัว ข้างหน้า2หลัง2เพราะถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันนะครับแล้วสิ่งที่ห้ามลืม <laughs> สำหรับ110 IS3 นะครับดูกันชัดๆดูให้มันลึกๆดูว่าตัวเล็กๆนี่มันสำคัญแค่ไหน <laughs> ใส่เข้าไปก่อนเลยกันลืมกันลืม ใส่ตามรอยเดิม มันแหวนเนี่ย ข้างหนึ่งจะเป็นเหลี่ยมข้างจะมนข้างมนออกนอก น็อตข้างเสื้อนะครับ2ตัว น็อตข้างเสื้อเราก็จะใช้ขันกับชุดบล็อกนี้ เหมือนเด้3ตัว8 10 12ใช้ตามความสะดวกของ งานหน้างานดีกว่า <laughs> เมื่อก่อนว่าเราขันเราจะต้องมีตัวต่อ ทีนี้ทำไมผมใช้บล็อกนี้เพราะผมใช้ประแจปอนขันฝานะครับประแจปอนขันฝาฉะนั้นตัวเราขันตัวทีเราจะไม่รู้ว่ากี่ปอน <laughs> ทีนี้เราจะมาไล่ขันฝาสูบแบบตัว X นะครับแบบตัว X ทะแยงทะแยง ฝาสูบอันนี้ผมใช้ฟุตปอนเนาะฟุตปอนก็อยู่ที่10ฟุตปอน ส่วนน็อตตัวล็อกแคมตัวนี้ เราจะใช้บล็อกยาว ชุด188 บาทเนี่ย ขันล็อกใช้อยู่ที่5ฟุตปอนด์ นะเราไม่ต้องใช้ด้ามต่อสะดวกสบาย เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ให้นะครับลูกบล็อกยาวเนี่ย ทีนี้ข้างเสื้ออันนี้3ฟุตปอนด์ ก็ตั้งใหม่อีกทีนึง ขันปอนเราจะได้รู้ว่าเราลืมขันตัวไหนบ้างนะ มีลูกบล็อกตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้ ตัวต่อ สะดวก แต่ถามว่ามีคอมเมนต์ว่าตัวทีออกก็ผมก็ไม่ได้ว่านะครับตัวทีแต่มันไม่รู้ว่า3ปอนด์หรือยังเนี่ยแบบเนี้ย ตัวทียังไม่รู้แล้วบางคนขันแน่นเกินไปเกินความจำเป็นนะ <laughs> ฉะนั้นอันนี้เอาตามสเปคโรงงานเลยกัน นะ แล้วก็ตัว อันนี้ก็5ฟุตปอนด์เนาะ แค่นี้นะจริงๆมันไม่ใช่ว่าต้องขันเอาเกือบเป็นเกือบตายเนาะ <laughs> ทีนี้ก็เหลือ ตั้งวาล์วตั้งมาร์กใส่จานไฟ นะครับ ก็กระบอกดันโซ่กับซุปเปอร์ลีนก็เรียบร้อยจัดไปก็เดี๋ยวรอติดเครื่องเลยนะไม่ต้องรีรอกัน <laughs> ส่วนลูกบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนลูกบล็อกเนี้ยเบอร์8เบอร์10เบอร์12นะครับ ยังลดอยู่นะครับเข้าไปดูที่ตะกร้า188ถ้าจะไม่ผิดนะครับ สำหรับน็อตฝาคลัตช์น็อตแคลงน็อตฝาจานไฟ ผมก็จะขันอยู่ที่3ฟุตปอนด์ ก็มีน้องก็ถามมาว่า ฝั่งคลัตช์ถอดได้ไหมมันก็เหมือนกันนะครับแต่ฝั่งคลัตช์เราไม่ได้ถอดคันนี้แล้วก็ขันจานไฟให้ดูนะครับ เห็นไหม3ฟุตปอนด์ ฝั่งคลัตช์ก็เข้าได้พอดีนะครับ สำหรับคนที่สะดวกอยากแบบรีบๆก็ใช้บล็อกไขว่คว้าก็ได้นะครับ ยิงพืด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 เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกัน โอเคก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยทีนี้ อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งใส่ฝาครอบ วาล์วฝาวาล์วเพื่อดูว่าน้ำมัน เครื่องมันจะ ปั๊มหรือยังนะครับโอเคเดี๋ยวเราให้น้ำมันปั๊มแล้วค่อยปิดฝานะ นะออกมาแล้วทีนี้เราก็ปิดสวิตช์เลย แล้วเดี๋ยวทำการปิดฝาครอบ ก็ จบไปอีกหนึ่งคัน ในราคา 2,000 กว่าบาท 3,000 มีทอน <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับล้างเครื่องล้างคราบน้ำมันคราบจาระบีคราบเขม่าคราบฝุ่นต่างๆ หัวเชื้อ BNK หรือเป็นน้ำยาก็ได้นะครับสนใจทักแชทมาหรือช่อง ต่อก็ ตะกร้าหน้าช่อง ลงไว้ให้แล้ว <laughs> อันนี้ก็จบไป 2,000 กว่าบาทเนาะ อันนี้ยังดังนะครับ <laughs> ป้ายทะเบียนดัง <laughs> นะ <laughs> ตกใจหมดว่าได้ดัง <laughs> ประกอบชุดสีส่งงาน <laughs> อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ